ครับก็การสวัสดีแบบบอกกุ๊กกุ๊กเดซีบายอยู่ผมสายชิวบิดบอยสอบกุดไปครับผมแล้วก็ทีมงานเด็กข้างไข่ครับผมอะคาเดมี่สายชิวซีซั่น1นะครับผมเฮ้ยอันนี้มันไม่ผ่านเข้ารอบแค่นี้ใช่กินหาชิแตงเนี่ย บักนาแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนสปอนเซอร์หลักนะครับผมก็นี่เขามาแล้วล้อเอสตรองนะครับผมนี่แล้วก็มีสวิงอาร์มโบชิแล้วก็มี
แล้วก็ สวิงอาร์มครับ
นี่โช้คของ SPN นะครับผมก็เราจะใช้ในการแข่งขันเลยนี่มีน้ำเงินกับม่วงนะครับผมเฮ้ยสีอะไรสวยกันวะเฮ้ยรถเองสีอะไร
สีแดงพี่
สีแดงต้องสีอะไรเข้าอ่ะ
น้ำม่วงม่วงก็ได้แบบม่วง
โอ้
ม่วงสวย
สวยดีนะมองดูโอ้ สีเงินเอาสีอะไรเอาเลือกเลยดีกว่า
อยากได้สีม่วงพี่
รถแดง ม่วง เฮ้ยพี่ว่ามันเข้าไม่เข้ากับรถเองหรอกม่วง
สีดำแบบมา
มันเข้ากับรถม่วงคันนั้นพี่ดูนะดู เฮ้ยเข้าเลย เฮ้ยเทียบใส่ดิ
โคตรเสีย
โอ้เล็กไปวะ เล็ก มันเล็กโพด
เอาก็โหลดต่ำไงพี่โหลด
เล็ก วันนี้เราก็ต้องไปให้ช่างก่อนว่ะ ช่างที่เขาเตรียมรถจะมาทำแข่งให้พวกเราขับอ่ะ พอดีเขาต้องใช้เหนียวล้อนี่ด้วยคือมันแข็งแรง ทนทาน อ้าวใครมาต้น
สปอนเซอร์ครับ
แอดยังไงครับ
แอดยังไงครับ เอาเถอะ <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์
แอด เอ้ยสาวออนไลน์กันอย่างนี้เลย กำลังเลยถ่ายไอ OnlyFans นะครับ OnlyFans
โอ้โหแฟนจบแล้ว
ถ่าย OnlyFans นะครับผม
ก็
อันนี้นักแสดงชายครับ นักแสดงหญิงอยู่ครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวนี้เราก็จะเอาล้อไปให้ช่างก่อนก็มีเดี๋ยวรถช่างปุ่มเราเลือกสีล้อช่วยแกก่อนว่ารถแกสีแดงว่ะ
รถแกสีแดง
สีแดงก็จะเป็นดำไม่ดำก็ม่วงครับ
ไม่ดำนะแต่ว่า งั้นถ้าเองจะเอาม่วง
ม่วงเลยพี่
ไม่ถ้าเองจะเอาม่วงต้องให้น้ำเงินแกแล้ว
ได้พี่
เออ นะโอเคเดี๋ยวน้ำเงินก็จัดให้เขาก่อนนะเดี๋ยวเราเอาล้อนะครับผมไปให้ช่างนะผมใส่นะผมเรารถแข่งแบบมันต้องใส่ล้อที่แบบแข็งแรงทนทานแล้วก็เบาอย่างนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางไปหาช่างปุ้มกัน
ใช่พี่ จัดไป
เรามีไอ้คนอยากไปลองเทสด้วยเนี่ย มีเสื้อด้วยแต่ไม่ได้ไป
จัดไปพี่
สมัครเสร็จแต่ว่าไม่ได้ไป โอ้มา
มั่วแล้ว
ก็
ร้านเหล้าวันนั้นหรือเปล่าเนี่ย
เออได้สมัคร
ใช่ไหมใช่เลย
ใช่แน่นอน
นี่ว่าไปสมัครเลยแต่ไม่ได้ไปนี่อีกอ่ะขึ้นเลย จะไปพี่ไหม อ่ะขึ้นมาไปชวนหมดเลยนี่เขาอยากเข้าวงการแต่ว่าวันนั้นไปไม่ได้ไม่ได้มาสมัครเลยรอบนึงลงชื่อไว้แต่ไม่ได้มาเพราะว่า มันเต็มติดธุระแต่วันนี้เองไปลองโชว์ฝีมือหน่อยแล้วกันนะวันนี้
ได้พี่ได้
ไปเดี๋ยวพาไปอ่ะมารับมาอยู่นี่เลยเว้ย
เอามาลูกพี่
เอ็งมาอยู่อะไรดีวะ
ครับผมเอาก็มาเช็คความเรียบร้อยก่อนไงพี่ในการ
อ๋อเพื่อนฝูงเขาจะพร้อมยังนี่รถเสร็จยังนี่
โอ้พี่ดูอ่ะเขาพร้อมตั้งนานแล้วมีแต่ผมเลยยังไม่ทำ
คันไหนวันนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว
ไปบอกเขาอีก
เอาล้อนี้
อ๋ออันนี้เราไม่ได้เออใช่นี่สปอนเซอร์เราใช่ต้องใช้ล้อนี้เท่านั้นดูนี่
นี่ เอสตรองนะครับผม
ทุกคัน
แข็งแรงทนทานแล้วก็เบา
ครับผมขอบคุณด้วยขอบคุณมาก
ให้ดูสีเข้าไหมวะเฮ้ย
ขอบคุณครับ
อันนี้พวกอันนี้มันเลือกให้เดี๋ยวให้เอาสีน้ำเงินมา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับช่างมาแล้วนี่
เอ้ยมีคนเชียร์อยู่นี่เขาบอกว่าช่างปุ้มช่างเขามาเชียร์ฝั่งทางนี้ก็มีนะเอ้ย FC มีด้วยเหรอเนี่ย
พี่ตั้งแต่ดูมาผมไปอ่านคอมเมนต์มาไม่มีเชียร์ผมเลย
ไอ้จริงเหรอ
จริงๆพี่เขาด่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรผิดมา
ก็ยังไม่เห็นรถไงเขาต้องเห็นรถเราก่อน
อ๋อ แต่ก็ที่ทำมาก็ผมทำมันโดยตลอดนะพี่เขาบอกว่าผมให้คนอื่นทำอะไรเงี้ย
เขาเคยเชียร์แล้วไงเขาก็อยากเชียร์ใหม่เล่นๆสนุกสนานไป
อ๋อ โอเคพี่
เรื่องเขาเกลียดวะ อะไรเกลียด
เขาจะรอแต่ด่าเลย
อะไร อ๋อ
มาวันนี้เอาล้อมามอบให้นี่ครับเป็นเราต้องใช้นี่
ไม่ได้โอเค นี่อันนี้ขนาดพิเศษนะครับผมขนาดแข่ง
เบา
1.1 และ 1.2 นี่ครับมอบให้ช่างด้วย
ได้นะไว้เข้ารถเลยลองเทียบดู
นี่
โอ้
ในร้านจะชอบสีนี้อยู่แล้วครับ
ได้นะเอ้ยจริงๆเนี่ย
เอ้ยกูสุด
พร้อมยังคันนี้เนี่ย
เป็นไงครับช่าง
80% เฮ้ยวันนี้พอได้ ขับสักหน่อยไหมพอดีว่าเด็ก
ได้ครับได้
ขับมาอยากลองหน่อยก็มันจะสุดไหมไง
ได้ครับ
มีเด็กใหม่ด้วยเด็กให
ไหนได้ครับมา
มา
ม่อันนี้ยังไม่สมัครแต่ว่าไม่ได้ไปเรามาไม่ทันตั้งแต่วันแรกตั้งแต่สมัครเลยมาเราก็พี่เอ้าไหนๆเองก็มาลองมาเล่นๆเห็นด้วยคลิปว่ามันดูมันยากก็วันนี้ให้มาลองเลย
อ๋อ อือฮึ อ๋อให้มาลองด้วยเลยอ๋อมาครับเชิญครับเชิญโอ้โหเอาอีกแล้ว
มาเดี๋ยวมาแต่ละคนเลยมาตัวขับแต่ละคนมานี่
พี่พาเด็กมาค่ายอ่ะ
อันนี้แต่งตัวชิวๆเพราะว่าแบบว่ายังไม่แบบการแบบ แข่งขันจริง
อ๋อโอเค
นะ อันนี้จะเป็นตัวขับจากการเทสนะหนึ่ง
เป็นการเทสครับ
กาเปก็ อ่ะหนึ่งสองสามสี่คนสมมติคือเข้าใจกติกาอย่างที่ผมบอก
นะครับผม
ก็กติกาอย่างห้าสามล่างเดืออะไรแต่ว่าตัวขับนี่แหละอย่างเช่น ผมจะมีตัวขับมาสมมติมีมาสัก6-7 คน
อือฮึ
แล้วผมจะให้ลองขับให้ช่างให้เลือกแต่ละคนมาลองขับรถตัวเองนะลองขับรถผมให้ดูนี่ลองขับคันนี้ดูเนี่ย
ก็คือช่างเลือกได้เลยใช่ไหมพี่
เลือกเลยปั๊บพอเลือก
งั้นให้ช่างคนอื่นเลือกก่อนเดี๋ยวผมคนสุดท้ายก็ได้
ไม่แต่ไม่ให้เลือกก่อนจะให้จับไงแต่ว่าช่างก็จะมีในใจแล้วคราวนี้เราก็มันจะมีจับฉลากอย่างเช่นได้เบอร์ 1นี่ได้เบอร์2เบอร์1ก็จับก่อนว่าจะได้เลือกคนไหน
ใช่ อ๋อ อ๋อ เลือกได้แค่ในใจแต่มือจะเลือกใครก็คอยดูกันอีกที
<laughs>
นะครับผม
ก็แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้แบบลองดูเด็กขับแต่ละคนก่อน
อันนี้คือเราฝึกมาให้แล้วเรียบร้อยผ่านการกระจุยกระจายแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
แข่ง ฝึกมาจริงๆเลย วันนี้เป็นไงคิดว่าคันนี้พอจะจังไหนบ้าง
ก็ได้ครับได้
ได้นะยากป่ะเนี่ย
ไม่กลัวครับ
ยายดาบอไม่ด่าเนาะรอบนี้
ไม่ได้แล้วสักใหม่แล้วลายสักใหม่แล้ว
อ๋อไม่ด่าเนี่ยสวยแล้วสวยแล้ว
คิดว่าจะออก โชว์เขานี่ให้เขาแบบรู้สึกชอบเราเลยได้ไหม
ก็ออก
เขาเห็น
จะออกให้ประทับใจเลยครับ
จริงๆแล้ว
เบอร์
พี่จริงๆแล้วช่างบอกว่าชอบคนนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินใจเผื่อมันขับคันนี้ไม่ได้
ใช่เผื่อคนอื่นมาใหม่เนี่ยคนมาใหม่อาจจะขับดีกว่ามันก็ได้ช่างอย่าไปนี่ใช่
ต้อง
ต้องลอง
ลอง
ต้องดูก่อน
ก็เอาละเดี๋ยวเราลองหน่อยกันวันนี้มาดี
ได้ครับได้ครับพี่ ทำเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ
เดี๋ยวพอนะกระจุยกระจายได้นะวันนี้
ครับกระจุยใจเลยครับพี่
ก็อยากให้ไอ้วันนั้นใครล้มนะที่เราล้มแบบไม่ได้ขี่แบบผ่านเขารอบ
วันนั้นน้องนาพี่
ไอ้นะเอ้ยนี่
อ๋อนี่มาเลยครับนี่ตัวเต็งทีมผมใช่
นี่ วันนั้น อาจจะไม่ได้เห็นฝีมือครับเพราะว่าบางช่างไม่ได้เห็นฝีมือครับจริงๆ
ครับ
ก็ตายไปก่อนวันนั้นตายไปก่อน
game over game over ไปใช่
เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันเนาะ
เป็นตัว test ได้จะเป็นตัว
เผื่อ
test ได้ก็คือขับดีแต่วันนั้นคือพลาดไปไง
เผื่อเข้าตาแบบช่างไงช่างโอ้ได้เว้ยเดี๋ยวเล็งไว้ในใจ
และ FC เขายังเหลืออยู่นะพี่ยังมีแบบหลงเหลือแบบเอ้ยทำไมน้องนาให้น้องนาขับไปยังแบบยังอยู่นะอะไรเงี้ยก็ลองต้องลองหน่อย
ต้องลองเลยนะ แล้วเริ่มแรกว่าวันที่เรามาถ่ายเนาะจะมีทั้งหมด4ช่าง
ครับ
มีมาเพิ่มอีกแล้ว เพื่อความมันน้อย
ผมกลัวหนักเลยนะจะไอคนนี้กลัวหนักเลย
นั่นแหละ แต่จะเป็นคนบุรีรัมย์เท่านั้น
อ่าฮะ
บุรีรัมย์เท่านั้นโปรเจกต์นี้ต้อง ช่างบุรีรัมย์เท่านั้น
อ่าฮะ
เอาไหม
ก็คือเอาได้หมดพี่
เอาแล้วไหม
ได้เราได้หมดเรา
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันที่ไหนตรงไหนตรงไหนดี
ไปลองอ่ะ
ที่เรา test ประจำ
อ๋อชูสัก 1 2 3อะไรเงี้ยก็รู้เรื่อง
อ๋อมีที่ test เขามีที่ test เขา ได้
อ๋อได้ป่ะโอเคเดินทาง
อ๋อโอเค
มาเอาใครคนแรกดีวะ เอาเห็นบ่อยแล้วอยากเห็นไอ้นาแก้วะ
เออใช่พี่ใช่ว่าครับตั้งแต่น้องนาตีลังกาไปเราก็ไม่เคยเห็น
ไอ้นาแก้หน่อยไป หนึ่ง เด็กใหม่ไหม
ใช่
ไม่เราต้องขี่ให้ดูก่อนดิเราต้องมีคนขี่ให้ดูก่อน
ตัว test กลายเป็นตัว test แล้วตอนนี้ ได้ไหมพอได้ไหม
เองถือว่าผ่านมาเยอะแล้วทั้งไปสนาม ได้ไหม กินข้าวไปประคานี่ ไหวไหมเนี่ย
อ๋อโอเคได้
อันนี้ถือว่าเป็นการแบบให้แบบแก้มืออีกรอบเลยเนี่ย
ครับผม
มาเองลองดูไม่ต้องลองวอร์มดูก่อนดูทรงรถดูอะไรก่อนได้ไม่ต้องแบบอัดเต็มไม่ใช่แบบไปฮะ
บอกอาการก่อนบอกอาการช่างก่อนว่ามัน
ไม่ใช่คือกากกลาง
แต่ถ้าจะลงซ้ายไว้พี่ลงซ้ายเท่านั้นใช่มันจะเย็นๆหน่อย
<laughs> มาโอเครถมาเลย
ครับผม
มา
มาลองอ่ะ
น่าสู้ๆ
สู้เขา
โอ้ให้กำลังใจนาหน่อยแล้วกัน
ยัง
ไม่บอกว่าห้าม
อ๋อโอเค
เอา
ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
นานี่จะเป็น
เอาช่วย
หนุ่มเสียงน้อย
หนุ่มเสียงน้อย ครับผมมา ฮะ
นี่นาเขาจะยังเด็กอยู่เสียงไม่แตกหนุ่ม
<laughs> แต่นี่ก็เล็กไปพี่
ไม่
เดี๋ยวใส่กุญแจก่อน
เตรียมความพร้อมวันนี้ยังไง50ที่
50
50เอ้ยเสียงแตกหนุ่มแล้วป่ะ
เฮ้ยมาแล้วเสียงได้แล้ว
เพิ่งแตกวันนี้ แสดงว่าเอาจริงละ
ปกติเสียงไงพี่
เธอพร้อมยัง พร้อมยัง เอ้ยเสียงแตกหนุ่มแล้ว
ได้แล้วเป็นหนุ่มแล้ว
นี่
มา น้องนาเดี๋ยวจะให้น้องนา test ให้ดูนะครับผมคือตอนนี้เป็นตัว
มาลองดูแต่ละคนดูทรงก่อนให้ช่างดู
test ของทีมเราไปแล้วสายชิวมา
แสดงต้องขับได้ทุกคัน
ใช่ครับผม เราก็จะมีความสุขหน่อยว่าทุกวันนี้เราจะไม่มีแผลแล้วพี่
ทำไมล่ะ
ก็ไม่ได้ขับไงให้มาทุกวันนี้
ให้น้องๆว่าเราจะ มาจุดนี้ได้นะ
มาจุดนี้ใช่เรา
ปกติกระจายเจ็บเองเลย
ใช่ก็เข้าโรงพยาบาลพี่ปกติจะเข้าโรงพยาบาล
พวกพี่จะจ่ายค่าโรงพยาบาลให้เราเหมือนเดิม
เอา
สปอนเซอร์จริงๆลองก่อน
ขอบคุณครับผม นี่เป็นเรื่องดีใช่ไหมเนี่ย
ไม่รอนานไม่รอนาน
ทุกวันนี้จะพิ้วหน่อยพี่คือแบบเปิดปุ๊บไปเลย
เป็นไงคนนี้เป็นไงคนนี้
ใช่คนนี้ผมชอบมากครับ
เอ้าคนนี้ผมชอบมากเลย
คันนี้ชอบครับ เห็นครั้งแรกก็ชอบครับติดใจ
อะไรยังไม่เป็นไงเลย
เอา
ติดใจกันนี้
รอดูคนอื่นก่อนใจเย็นๆใจเย็น
ดูดีๆดูดีๆเอา
ดูดีคน
เมื่อกี้ช่างบอกว่าติดใจอยู่นะ
อืม
อะไร เอายังเนี่ยเอา
คือ
คือ
มาถึงปุ๊บเอาเลยอ่ะพี่ชอบ
อ๋อชอบนี่เหรอ
อ๋อทรงดีทรงได้ โอ้โหเป็นไงนิ่งไหมนิ่งได้
เฮ้ย
ได้ อันนี้แค่ตัว test นะอันนี้แค่ตัว
เห็นไหม
test เฉยๆนะ
ยัง
เดี๋ยวรอดู
ไม่เจอพวกที่หนึ่งที่สองที่สามนะ
ได้
ตัวนี้
เป็นไงความรู้สึกได้ไหม
เป็นไง
เดี๋ยวนะโอ้โหมาวะเอาวะเอาวะ
ได้ วันนี้พร้อมระเบิด
ถามช่างก่อนพี่
เอาเลย ไม่พี่เอาลูกมาให้แล้วสี่ลูกวันนี้
อ๋อสี่ลูกอ๋อพร้อมเปลี่ยนพร้อมกระจาย
เตรียมลูกมาให้สี่ลูกเลย
ระเบิดง่ายมันระเบิดวันนี้ไปเลยอ่า
ได้
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
เอา พร้อมครับผมเอา
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you
เสียงนี่มัน แซ่บเนาะพี่ 53เนี่ยแบบ
อืม
ต้องขอโทษ ปู่ย่าตายายข้างๆบ้านแถวๆนี้ด้วยนะครับผมก็
<laughs> อันนี้เรามาจุดที่แบบว่าไม่มีบ้านคนแล้วเนี่ย
ใช่ครับไกลที่สุดแล้วไกลที่สุดแล้ว
ยังลื่น
ยางลื่นยางลื่น แต่บอกการช่างบอกการช่าง
บอกการช่างบอกการช่างหน่อยดิเป็นไงเป็นไง
เป็นไงครับ
ยังไม่ได้พี่ยัง
อ๋อยางลื่นหน่อย
ยางใช่ไหมครับ ยางหนึ่งยางละ
แต่ความรู้สึกอย่างอื่น
เครื่อง
ได้ไหม
เครื่อง
เครื่องคัด
เพราะว่ายังไม่ค่อยได้นิดนึงพี่มันยัง แล้วมันหลวมๆไปพี่
ใช่ถูกต้องเพราะว่ารถซ้อมหนัก
ซ้อมหนักซ้อมอ๋อ
อ๋อรถซ้อมหนัก
จัดมาก่อนแล้ว
ครับใช่
อ๋อก่อนหน้านี้ซ้อมเราซ้อมแล้ว
ใช่
อ๋อใช่เข้าใจต้องซ้อมกันนะ
เพราะงั้น ถึงว่ามันขับสบายเลย
ครับ
แต่ต้องลดได้พี่ผมชอบตรงนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะผมต้องการตรงนี้แหละครับ
เฮ้ยเอ็งชอบทรงรถช่างเมื่อกี้เขาบอกว่าไงรู้ไหม
อืม
ชอบทรงเอ็งเหมือนกัน
โทษทีครับที่พวกกูโกมึงถือพลอยดูดมาดูดไอ
เนื้อคู่มันเจอเนื้อคู่มาโถเอ้ย
เป็นไงชอบทรงอะไรลองอธิบายเขาดู
คือผมชอบเด็กที่เวลาจับรถปุ๊บเอารถเลยเงี้ยครับไม่ชอบแบบมาครับใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดนาน อ๋อช่างก็ดูงี้
คือ เราจะมองเห็นว่า
คือไม่ต้องเบิ้ลมากเปลืองมันพี่เปลืองน้ำมัน
ใช่ถูกต้อง
อ๋
ยุค
ครับคือ
อ
นี้มันแพงน้ำมัน
อันนี้คือสไตล์ช่างเลือกตัวขับนะ
เอาเลย
ใช่ครับผม
ครับ ใช่ เรามองไว้ก่อนเรามองไว้ก่อนครับเรามอง
ประมาณนี้
เอาตัวนี้ไม่ได้หรอกเอาเอ้ยเมื่อกี้
ไว้ก่อนนะตัวนี้
แต่นี่ตัว test ผมไม่เฉยนะจะเอาตัว test ไปผมมีตัว test เลยนะเนี่ย
มันมีคนนึงที่มาสมัครแล้วไม่ทันไม่ได้ไปกับเราเลยมา
อ๋อ
ทางบ้านมีปัญหาอายุยังไม่ถึงเพิ่งอายุถึงเมื่อ
เอามา test หน่อยป่ะพี่
3 วันที่ผ่านมานี่
อายุ
ก็ครบ13 ปีที่จริงเราเอา13
13
ปีขึ้นไปไง
โอ้โห
นะมาไหนล่ะ
ประกันเขารับทำแล้วใช่ไหมพี่
มา ครับผมสวัสดีครับผมชื่ออะไรชื่ออะไร
อีกครั้งหนึ่งนะ
ชื่อเอกครับพี่
เอกน้องเอกครบ 13 ปีบริบูรณ์เดี๋ยวอันนี้เราเคยขับพวกรถนี้มาก่อนยัง
นี่น้องเอกน้องเอก
เคยแล้วพี่
เฮ้ย
แน่ใจแน่ใจนะไม่ต้อง
สบายแล้ว
เอาน่าจะ
บอกนะ เรียนรู้มาเรียบร้อยแล้ว
ยังพี่
อ้าว
เอา <laughs> ในว่าเคยขับ
ไหนเนาะจังไหนเนาะ
ตก
เคยขับแล้วพี่
ลงเคยขับ
อ๋อเคยขับ
เคยขับแบบชิวๆอะไรเงี้ย
เคยจอดออกไหม
อ๋อขับแบบ
เคยจอดออกไหม
เคยอยู่พี่
อ๋อแสดงว่าน่าจะมีพื้นฐานอยู่ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยงั้นแสดงว่าน่าจะพื้นฐานได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะขอดูตัวอย่างอีกรอบนึงไหม
ใช่พี่ขออย่าง
อ๋ออยากดูตัวอย่างอีกรอบนึงอ่ะน่าจัดให้เขาดูหน่อยอีกรอบนึงเอาแบบไม่ต้องแบบรีบร้อนแบบรอฟังลงฟังรอบก่อนเนาะบ่าโอเค
ครับ เอาละ ให้น้องได้ดูนานๆได้ดูทรงหน่อยเพิ่งมาใหม่ด้วยโอ้โห
โอเคบ่ามาดูมายืนดูมายืนดู อันนี้เราอย่าเพิ่งเบิร์นก็ได้ ดูฟังรอบฟังรอบให้ดู โอ้โหดู
แรงโอ้โห
สุดยอด เฮ้ยเหมือนมันแบบเก็บกดเนาะไอ้นี่เนาะจริงๆ
ไม่ได้ขับนานแล้ว
เก็บกดหรือเปล่าเนี่ย
ก็เดี๋ยวช่าง เดี๋ยวยางเดี๋ยวยางเปลี่ยนยางสักอย่างหนึ่งหงายแน่นอน หรือเลี้ยงรอบก็ได้นะไม่ต้องปล่อยไม่ต้องแบบเปิดเต็มให้มันฟรีไงเข้าใจไหมให้แบบรอบแบบ ออก
อ๋อ
สวยๆสับเกียร์ไวๆ โอ้ย อันนี้ขนาดฟรีนะพี่สับสองยังเหินอ่ะ
ยัง ดึกลึงเลยเมื่อกี้โอ้โหอ่ะโอเคเข้าใจไหมครับ
ถ้ายางใหญ่ น่ากลัว
เข้าใจด้วย
เข้าใจแล้วนะโอเค
โอเคแสดงว่าเป็นคนเรียนรู้เร็วหัวดีหัวดีหัวดี
ครับผมเฮ้ยพี่วัยรุ่นของพวกนี้เป็นของวัยรุ่นพี่ต้องเป็นอยู่แล้ว
ไม่หน้าตาเป็นยังไงมันเข้าใจอยู่เข้าใจจริงไหมเนี่ยเข้าใจอ่ะครับ
อ๋อ โอเค
อ่ะโอเคเชิญครับผม ไป
เอาตามที่เราได้พอไม่ต้องแบบไปเต็มอะไรก็ได้
เอาทรงด้วยเมื่อกี้เห็นทรงในการจัดท่าเฮ้ยเคยขับแล้วไม่ต้องลองดูทรงก่อนเราลอง
ค่อยๆออก โอเค
ดูก่อน เอาทรงก่อนเอาดูทรงก่อนดูทรงอยากดูทรง
มาครับผมมารอดูนะครับอันนี้เพิ่งมาเด็กใหม่อันนี้ครั้งแรกนะครับมาดูไปด้วยกันอันนี้ผมก็ไม่เคยดูนะ
<laughs> ดูทรงอ่ะ
ครับผมดูทรง
เอ้ย
เฮ้ยแต่ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ยหวาดเสียว
โอ้ย
ทำไมมัน
ไม่ค่อยอาจจะ
เสียวสันหลังยังไง
ไม่
ยังใหม่กัน
ยังไม่ชินคันเร่ง
พอโดนคันเร่งปุ๊บ
ไม่ได้ไปซ้อมเราหนักไงอันนี้เขาอายุถึงปุ๊บก็มาเลย
แต่ปั้นได้ครับ
13ตกลง 13ใช่ไหม
มาได้นะ
ปั้นได้หัวอ่อนอยู่ครับ
ได้
เอางี้ ไหน ไอพีไม่นี่ดิให้มาสอนจัดทรงหน่อยดิ
นี่ต้องดูตัวขับ
เอางี้ เผื่อทรงยังไม่ได้ให้ไอ้นี่ที่หนึ่งให้มันไปขอแบบลอง สอนจัดทรงเขาด้วยว่าจัดทรงอะไร
ได้ได้
เดี๋ยวนี่จัดทรงเลยที่หนึ่งจัดทรงเอาท่าไงเอา
สอนที่พวกพี่สอนไปยังไงสอนเขา
สอนจัดท่าก่อน
นั่งเกือบไปเบาะครับ
เนี่ยดูครับดูครับผม
แล้วก็ยกแขนขึ้น
นี่
ใช่ครับ เอาฝั่งนี้กดนิดนึงเอาฝั่งนั้นเพราะมันได้บิดหมดครับเดี๋ยวรถมันจะเซ ใช่ครับ แล้วก็
ไอ้นะให้ชื่ออะไรนะ
ตีนเหยียบ
กูจะว่าเลยอยู่ด้วยกันลืมชื่อกันเถอะ
แล้วก็เหยียบนี่เลยครับ
เอาแค่เดี๋ยวให้พี่เป็นคนบอกเอาแค่เกียร์เดียว
เอาแค่เกียร์เดียวชุดก่อนครับ
โน้มเยอะๆโน้มหน้าเยอะๆ
จัดท่าให้ครู จัดท่าให้เขาดูก่อน ไม่เองดูท่าไงจัดเองไปบอกกันตรงไหน
เก่งแขน
แล้วก็ยกตีนขึ้นเยอะๆโอเคครับ
ใช่ ตั้งฉากไว้ตั้งฉากไว้
ยังไงอีก
แล้วอย่างนี้แล้วก็เบิ้ลหารอบแล้วก็ไปเลยครับ
แล้วก็หารอบ
เองบอกนะแล้วแต่
ครับ
หารอบ
หารอบเลยครับ
เก็บแบบนี้กลัวตลอดเลยพี่
โอเคใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ แสดงว่าอันนี้เขาเข้าใจอยู่พี่ว่าค่อยๆออกค่อยๆรู้อาการรถ
เอาไปเต็มเลย
โอ้เอา
เอา
ใจเย็น
เต็มได้แล้วพี่
กลัวคันสีม่วง
เดี๋ยว
เดี๋ยวรถไหนไม่ได้
อ๋อนั่งหายไปเมื่อกี้คือคิดอยู่
ไม่ถ้าไปยุ่มันเอาเต็มแล้วก็
อันตรายพี่อันตราย
อ่ะ ลองอ่ะ
นะครับผมมาอันนี้มาลองดูคนแรกอันนี้ตัวขับตัวแรกของเรา
หารอบเหมือนแข่งจริงนะพี่
นะครับผม
อ่ะ
บักพีเสืออ้วนนะครับเสืออ้วนของเรา
ได้ครับ
อ้าวโชว์ให้น้องๆได้ดู อันนี้ขนาดออกฟรีๆไปแล้วแบบเสียบ
เป็นไงลูกพี่เรา
เสียงมันจะแซ่บ
ใช้ได้เลยครับ
ได้เลย
ครับใช้ได้เลยครับ
เอาไงบอกแล้วอะคาเดมี่ของเราสุดทุกคน ซีซั่น
เป็นไง ได้ไหม
ได้ครับได้
เอ้ย
เครื่องอาการเครื่องมันหลวมใช่ไหม
ใช่พี่
แต่มันจะตกรอบ
แต่โดยรวมแล้วอาการดี
มันน่า ได้ครับได้
ทรงรถเป็นไง
ไปก็ได้ครับ
ทรง
เออไม่ใช่แรกๆก็ได้มันได้อยู่ทรงแบบนี้แหละพี่ผมชอบ
ขับง่ายไหมขับง่ายกับรถที่อาร์มทำไหนง่ายกันส่งกัน
ผมว่าคันนี้นะเพราะว่ามัน
อ้าวไอ้เหี้ยจบเลยกู
จบเลย
จบแล้ว
ไม่คันนี้มันขับมาแล้วไงพี่
อ๋อมันแบบว่า
ใช่ครับ มันผ่านการขับมาแล้วครับ
เอาไงมันแบบขับมาแบบจัดแล้ว
ใช่
อ๋อก็คือมันช้ำ
เออ
ได้จัดให้ใหม่ได้จัดให้ใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวได้ล้อได้ยางใหม่ก็จะ
อ่ะให้เขา ใช่ครับต้องเปลี่ยนยาง
อ่ะ ลองใครต่อดิ
ก็
อ่ะชี้เลยชี้มันมาเรียกมันมาใครอยากให้มันใครมาขับ
แต่ว่าอยู่ครับ
เอ้ยตัวเต็งบุเล็กน้องครับผม
เดี๋ยวให้เด็กใหม่
วายุ
ดูให้จนชินก่อนแล้วคุณสุดท้ายเลยดีกว่าเนาะ
แล้วก็อันนี้ช่างต้องดูด้วยนะดูด้วยว่าคนขับชอบคนไหนประมาณนี้
โอ้ย
เอา มาดูวายุครับผม
อีกแล้วเฮ้ยสุด หมดยังเราไอ้ที่ตัวเต็งเราเนี่ย
หมดยัง
โอ้
พี่ยัง
เอาเงี้ยขอยางเหนียวๆนี้หน่อยเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้แบบยางเล็กๆอยู่นะพี่
โอ้ใช่ใช่มันยังไม่จับแบบ
ยางเล็กๆอันนี้ โอ้ถ้าเจอยางสนามกับสนามดีๆหน่อยนะ ได้มันแน่นอน
ขอดีเขาขอแล้วแบบนี้เช็ดยางเลย บอกกันหน่อยบอกอ่ะ เป็นไง
มันฟรีจริงพี่
ฮะ
มันฟรีเยอะเกินพี่มันลื่นพี่
มันตีเยอะเกิน
โช้คแข็งพอไหม แต่ขนาดมันฟรีมันก็ไปกันขนาดนี้เลยอะพี่
ได้อยู่พี่ เอาออกอีกก็ได้พี่
ดีแล้วให้พวกมันขับดีแล้วใช่
มันขับฟรีๆเงี้ยแหละดีแล้ว
ใช่เราอย่าไปขับ
เอาปล่อยลมแล้วให้เขาปล่อยลม
เอาเฮ้ย เอาละ
ไม่เสียแรงนี่เรียกไม่เสียแรงเลยครับคนนี้โอ้โหพี่
เฮ้ย
ฟันเลยสุดจริงๆครับ
ตัวเต็งกูเลงน้องไหม
โอ้โหพี่ฟันเลยสุดจริงๆครับ
นั่งเหมือนเดิม กางแขนกดลงอ่ะ พยายามกดลง ใช่แล้วก็ขาเยื้องข้างหลังเยื้องข้างหลังเออนั่นแหละ คัด
แล้วก็ครับ
คัด ฟังเกียร์ฟังเกียร์
ก็ วางตีนเหยียบให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ เหยียบนี่นะครับ ห้ามให้ตีนเนี่ยลอยครับก็ตั้งศอกดีๆก็ค่อยๆเลียคลัตช์ออกอะไรครับที่ยังไม่ติด ครับก็พอ
เอาตามที่เราเข้าใจพอไปได้พอโอเค
ท่า
เดียวเกียร์เดียว ได้เลยพี่บอก
เฮ้ยเปลี่ยนเลยว่ะ
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go. It's out again. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
เดี๋ยวถามช่างเลยแล้วกันแต่ละคนดูแต่ละคนละคิดว่า
ครับ
พอจะ มีในใจไหมมีในใจ
มีในใจแล้วครับตอนนี้มีในใจแล้ว
อ่ะช่างพุ่มว่าไงช่างพุ่มว่าไง มองยังมองยังเฮ้ย
มีในใจเหมือนกัน
เล็งไปแล้วช่างพุ่มเล็งไปแล้ว
เล็งคนเดียวกันพี่
ไม่ผมให้เล็งไว้นะแต่ว่าตอนเลือกจริงเดี๋ยวผมจะให้ จับฉลาก
ครับ
จับฉลากเลยว่าจะได้คนไหน
ครับ
ก็เอาเป็นว่า พรุ่งนี้ละ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้
ไปเทสหน้าสนาม
ไปเทสจริงแล้วก็ได้เลือกตัวขับแล้ว
ได้เวลาจริงๆ
เราจะเห็นเวลาเลยว่าเราทำกันเนี่ยช่างเวลาทำวิ่ง200 เมตรวิ่งอะไรเราจะเห็นเวลาแล้วได้ไปแก้ไขปรับปรุงอะไรยังไง
ครับผม
ไงก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
หมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1 ล้านปี